2 โล ไม่เห็นหน้าค่ะ ไม่เห็นหน้า หาไม่เจอ ขอบคุณค่ะ อันนี้ของซัน อันนี้ของซัน อู้หู น่ากินมาก น่ากิน อร่อยมาก เราต้องกินอันนี้นะ ถ้าเดินออกไปข้างนอกมันละลายหมดแล้ว อร่อย อันนี้เป็นมัทฉะ